ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V Oh my god วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Identity V แล้วนะจ๊ะ <laughs> ก็คืออัดช้าไปป้า skin เนี้ยเอออัดช้าไปไหมจะมีคนดูหรือเปล่า skin เนี้ยก็คือคลิปแมรี่ห่างกับคลิปนี้ประมาณสองอาทิตย์นะ <laughs> ตลกวะทุกคนเออเดี๋ยวเราไปพูดพร่ำทำเพลงดีกว่าทุกคนเรารีบไปดู skin ดีกว่ารีวิวช้าแล้วยังมาพูดพร่ำทำเพลงอีกเราไปดูกันเลย CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน Oh my gosh คลิกเลย cleverpay game com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ว้ายลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ นี่ skin สุดสวยนะคะพร้อมกับแว่นตาสุดน่ารัก Oh my god skin น่ารักเวอร์แบบแบลกุบสาวเคป๊อปท่านหนึ่งเออ skin เมโลดี้ใช่ปะหรือเปล่าวะเออเออเออนี่เมโลดี้หรรษา <laughs> ยืดเด้อ skin เมโลดี้นะคะต้องเปิดดูเลยค่ะเพราะจำไม่ได้นะคะเรารีบไปดูกันในเกมดีกว่าทุกคนเออไปดูกันเลยทีรามิสุเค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 หลอนหูมากมาแล้วนะคะกับ skin เมโลดี้ oh my gosh แล้วคือตรงนี้คือมีห้อง วี ไอ พี หรือว่าเราจะได้อยู่ตรงนี้นะเกิดมาเราก็ปั่นนะคะชอบเวอร์ทุกคนคือชอบมากอุ๊ยเดี๋ยวนะฉันไม่ได้ชอบมากวีนะอ้าอุ้ยเสียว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 อุ้ยแม่แม่นางแม่นางนางคือหมาม้าหมาม้าอย่าทำหนูเลยทีราโมสุเคทีราโมสุเคคืออยู่จะง้างกระจกอีกนานไหมเธอเจอง้างกระจกไปอีกนานไหมให้ฉันง้างไปอีกนานไหมเฮ้ยต้องเสียแล้วแหละแผลหนึ่งเอ้ยตีไม่โดนอีกเอ้าว้ายโดนแล้วชีระบุไปค่ะมาม่าอย่าทำหนูเลยมาม่าอุ้ยน่าจะบิงฉันว่าบิงแน่เลยอ่ะฉันว่าบิงแน่เลยฉันว่าบิงแน่เลยนั่นไง อุ้ยไปค่ะไปค่ะ ว้ายคือฉันจะโดดลงแล้วมันโดดมันโดดไม่ลงอ่ะคือขาคือมันโดดไม่ลงอ่ะ อีบ้าเมื่อกี้ ทุกคน <laughs> คือเมื่อกี้ในภาพในจินตนาการคือโดดลงไปแล้วก็เลี้ยวไปตรงหน้าต่างตรงเนี้ยแล้วแบบแล้วมันไม่ลงอ่ะแล้วคือเลี้ยวเลี้ยวแล้วมันไม่ลงอ่ะแล้วผีก็ตีโดนอีบ้า จะบ้า ว้ายมีผู้ชายมาช่วยพี่นอตันโอ้ไม่อุ้ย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 เอวเอวเอวผู้ชายผู้ชายรอบเอว ผู้ชายรอบเอวเราต้องทำตัว วินางเดินอ้อมใช่ปะว้ายนึกว่านางเดินอ้อมเออดึงมัน ทีละมาสุเค ทีละมาสุเคบาบานานาโมยาอย่าทำเลยกันว้าย อย่าทำกันเลยที่รักดูดมัน เออไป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  ว้ายว้ายว้าย บานานาโมอย่าทำเลยอุ้ยทุกคนช่วยด้วยเราติดเพลงนี้มากเลย อะไรไม่รู้ นี่แน่อย่ามามั่นพับไม้ใส่หัวอาม่า ว้ายมา ว้ายว้ายว้ายอยู่ในไม้ที่รักที่รักฉันรู้ว่าเธอทำได้แดดมาพับไม้แบบเก๋ๆอ้าว อ้าวที่รักฉันโดนตีไปแล้ว อุ้ยเหลือหนึ่งเครื่องแล้วทุกคนเครื่องผู้ชายปั่นในโรงงานระวังนะที่รักดีโอ้ยสวยเลิศเลิศเลิศ รอแป๊บหนึ่งฉันมีปิดปีดอยู่หนึ่งอันไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ กระจกเหรอ ปีดค่ะปีดปีดแล้วก็หนี ว้าวว้าวที่รักระวังอุ้ยริอาดมากมามา มามาเออมาทำแบบนี้กับลูกเลยคะ เอ้ยเอ้ยมามา มามาอย่าบิงนะคะอุ้ยอุ้ยมามาตี มามาตี ว้าย ว้ายมามาตีโดนเพื่อน มามาจะกลับไปอุ้มเพื่อนไหมไม่เอา มามาไม่อยากได้ มามาสวิสกระจก ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เราจะเก็บสปินเพื่อนเครื่องเตรียมแล้วโอเค เออสุด เออ มามาตาแดงจึงคึงมามาเป็นผีปอบ ว้าย ว้า มามาเปิดกระจกระบิงใส่หนูเออ ทำไมมามาทำแบบนี้คะ skin หนูออกจะสวย สิบสองก็ไม่ได้ใส่สิบสองเป็นมัน อ้าไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ว้ายทำไมมามาทำแบบนี้เออไหนมาดูเพื่อนสิว้ายเพื่อนออกได้สวยช่ำๆลดๆโอ้ยจะบ้าตายจูกให้ผู้ชายรอด <laughs> ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ my god คลิปนี้ก็คือสนุกมากสนุกแบบใดจูกให้ผู้ชายรอดนะคะก็คือแบบอืมมามาคือแบบทุ่มสุดตัวค่ะทั้งกระจกทั้งบิงฉันกรีดแล้วยังกรีดไม่รอดนะทุกคนสิบสองฉันเป็นหมันโอ้ยฉันจะบ้าตายอ่ะ อุ้ยตอนนี้ก็คือฉ่ำเลยนะผู้ชายดึงฉ่ำเลยสองรอบแล้วคือตลกตัวเองค่ะตรงอันโรงงานค่ะจะกระโดดลงแต่กระโดดลงไม่หวิด เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยไม่รอดไม่ถึงไม่อะไรวะเออช่างมันนั่นแหละมันกระโดดไม่ลงนั่นแหละเออฉันกระโดดไม่ลงมันก็เลยตุยเย่ นะคะคลิปก็คือสนุกมากเลยทุกคนนะคะก็มารีวิวเลยเนาะอีถอคลิปคือห่างกันสองสัปดาห์มีใครจะดูไหมเอ่ย <laughs> ก็คือรีวิวทาวเวอร์เดี๋ยวเราไว้เจอคลิปหน้าดีกว่านะจ๊ะทุกคนไปแล้ว bye bye
街の달콤한.